สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการวัดค่า PH สบู่ค่ะ และนี่นะคะก็คือสบู่ที่ได้จากคลิปนี้นะคะ ใครได้ดูเราบ้างคะ วิธีทำสบู่ล้างหน้าสูตรอะโวคาโดนะคะ คลิปนี้นะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรกวนเย็นนะคะ ก็คือไม่ใช้หม้อตุ๋นเนาะ อันนี้ทิ้งสบู่มาไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบค่า PH ของสบู่กันนะคะว่าได้ค่า PH ที่เท่าไหร่นะคะ วิธีวัดค่า PH นะคะ นี่เลย เตรียมกระดาษวัดค่า PH นะคะ หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่า Universal Indicator นะคะ ง่ายๆก็คือกระดาษลิตมัสนะคะ มาซูมดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เล่มกระดาษลิตมัสนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีให้เราทดสอบมากถึง แปดสิบ แผ่นกันเลยนะคะ แปดสิบ ชีตนะคะ ก็คือทดสอบได้ประมาณ แปดสิบ ครั้งนะคะ นี่นะคะ เตรียมน้ำนะคะ แล้วก็แก้วแบบนี้นะคะ ช้อนด้วยนะคะ แล้วก็สบู่ที่เราต้องการวัดค่า PH นะคะ เตรียมมาเลย ขั้นแรกนะคะ ให้เรานำสบู่นะคะ อาจจะเป็นเศษสบู่ก็ได้นะคะ บิดมานิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จุ่มลงไปเลย แกว่งแกว่งแกว่ง ลักษณะก็เหมือนกับเราใช้สบู่อาบน้ำอะค่ะ แล้วก็นำสบู่ไปชุบน้ำใช่ไหมคะ ถูถูให้เกิดฟองแบบนี้เลยนะคะ จะรีวิวการอาบน้ำก็ไกลอยู่นะคะ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ คนคนคนให้เกิดฟองนะคะ นี่ โอเคเนาะ ฉีกกระดาษลิตมัสนะคะ มาหนึ่งแผ่นนะคะ เอาแบบฟองเยอะๆเลย นี่นะคะ โอเคเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอากระดาษลิตมัสจุ่มไปเลยค่ะ สักครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วรอสักพักนะคะ โอ้โห ตื่นเต้นมาก จะได้สีอะไร จากนั้นนะคะ เราก็เตรียมเล่มกระดาษลิตมัสเนี่ยนะคะ มาเทียบเลยค่ะ เทียบสีเลยนะคะ ว่าได้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรารออีกสักพักนะคะ ให้สีที่ได้เนี่ยนะคะ คงที่แป๊บหนึ่งเนาะ นี่นะคะ คร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ แปดนะคะ แปดเก้า ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรไหม มันแปลว่า สบู่ที่เราทำครั้งนี้เนี่ยนะคะ มีค่า PH อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า นะคะ ก็คือเป็นด่างอ่อนๆนั่นเองนะคะ การที่สบู่เป็นด่างอ่อนๆนี้นะคะ ก็จะหมายความว่าสามารถชำระล้างสิ่งสกปรกได้นะคะ เพราะว่าผิวหนังของเราเนี่ยนะคะจะเป็นกรดนะคะ แล้วก็เมื่อเจอสบู่ที่เป็นด่างอ่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถทำความสะอาดได้หมดจดนะคะ สรุปว่าสบู่สูตรนี้ของเราผ่านค่ะ เย้ ถ้าเรามีกระดาษลิตมัสเนี่ยนะคะ เราก็จะมั่นใจในการทำสบู่มากยิ่งขึ้นนะคะ เล่มนี้เนี่ยนะคะ เขาให้มา แปดสิบ แผ่นกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้กระดาษแบบเส้นๆเนี่ยเนาะ เราสามารถวัดได้ แปดสิบ ครั้งเลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่แบบว่าอยากวัดให้ได้เยอะๆก็ ฉีกเอานะคะ ฉีกครึ่งนึงใช้ทีละครึ่ง ขนาดนั้นก็เลย โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจนิวและบ้านสบู่ช่อผกาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย